สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Minecraft กันเด้อครับมื้อนี้ผมสิพาทุกคนมาเอาชีวิตรอดนะครับ เห็นว่าเล่น Minecraft ทุกมื้อทุกมื้อบ่เอาชีวิตรอดจักเที่ยมื้อนี้ผมก็สิพาทุกคนมาลองเอาชีวิตรอดนะครับ แต่ว่าในการที่จะเอาชีวิตรอดผมสิอยู่ใน map ที่ผมสร้างก็คือ map เมืองอารยธรรมที่เจริญแล้วนะครับเนาะเอาเป็นว่าไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปเลย เอาละครับ หลังจากที่เฮาเอาชีวิตรอดเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็มาอยู่ในเมืองของเฮาว้าวสวยงามเอ้ย เฮ้ย เสียงอีหยังอ่ะ เฮียเอ้ยอย่าว่าเด้อมันจะเป็นฮีโร่บายเด้อว่ะ เขาว่าฮีโร่บายเนี่ยมันเป็น ตัวละครปริศนาในเกมดิ แม่นบ่วะ เอาเป็นว่าบ่ต้องไปสนใจนะครับเนาะอันนี้ฝั่งตรงข้ามนี่ก็คือเมืองของผมครับ ก็คือเป็นบริษัท สื่อนะครับเนาะเป็น TSU สื่อนะฮะ
Okay.
อันนี้ก็จะเป็นกำลังก่อสร้างจะเป็นตึกที่ติดกันนะครับเนาะ อีหยังวะ กูก็ตื่นพอดกูหามเอ้ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์มีจักชั้นวะประมาณ 6-7 ชั้นนี่แหละครับ เอาละผมสิมาทัวร์ตอนนี้เอาชีวิตรอดแล้วมา ตัวใดมาโหลดวะแต่ว่า อาหารผม ส่วนมากจะอยู่ในเฮียน แต่ว่านี่เวลาเฮาสร้างนี่มันสิแหลกเนาะเพราะว่าเฮาสร้างแหย่กันฝั่งนี้ก็สิเป็นตึกอพาร์ตเมนต์ เล่นผู้เดียวนี่ก็ร้อนเดะนี่เบิ่งทรง <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตึกสูงสองหลัง ตรงนี้สิมีความเจริญหลายกว่าฝั่งพู้นแต่ว่าฝั่งพู้นผมก็สิเฮ็ดให้มันเป็นความเจริญหลายกว่าฝั่งพี้เพราะว่าฝั่งพี้ทางทิศตะวันตกมันบ่มีหยังเลยมันติดป่าแหม ขออภัยเสียงโทรศัพท์นะครับเนาะความจำเต็ม ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟนะครับเนาะเอาละเฮาไป ฟาร์มเฮากันเลยดีกว่าไปเลยจากที่เฮาว่ามาอยู่ตรงนี้นี่ก็คือฟาร์มของเฮา ทาสีแดงแป๊ดเลยเหรอขอแรดจ้าขอแรด นี่ก็คือฟาร์มของเฮานะครับเนาะอันนี้ก็คือคอกหมู อันนี้คอกงัว อันนี้คอกม้าเนาะครับเนาะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นคอกไก่ทั้งเบิดเลยใดๆผมก็เรียนปวส.สัตวศาสตร์ผมก็สร้างฟาร์มไปเลยดีกว่าโอ้โหสวยงามอลังการงานสร้างสร้างตรงสถานีรถไฟหัวลำโพงพร้อมจ้านี่ครับสถานีรถไฟหัวลำโพงฝั่งตรงหน้าเฮาก็คือสวนสาธารณะเนาะครับเนาะแต่ว่าคนในหมู่บ้านนี่บ่ค่อยสิอยู่แล้วล่ะมีอยู่ประมาณ 2-3 คนเขาพากันย้ายหนีเบิด เพราะว่าเขาทนความเจริญบ่ไหวดังที่คลิปที่ผมเล่นไปก่อนหน้านี้นะครับเนาะ ก็คือผมพาทัวร์อารยธรรมแต่ว่าบ่ได้ใช้ชีวิตรอดเอาชีวิตอมตะอย่างเดียว นี่ก็คือหมู่บ้านเนาะครับเนาะบ่ทันล้างเด้อนี่มีคนอยู่อยู่แต่ว่าบ่ค่อยหลายปานใดแต่ว่าฝั่งตรงข้ามนี่คือเรือนผมมี2ชั้นด้วยกันแล้วก็มีห้องใต้ดินพร้อมป๊าดอยากสร้างนี่สร้างอันแรกหมู่เลยเด้อนี่ต่อจากนั้นน่ะ ก็มาสร้างสถานีรถไฟก่อนที่จะสร้างสถานีรถไฟตรงเนี้ย เป็นพื้นที่โล่งหมดเลยเด้สีขาว หน้าเรือนผมนี่ก็คือคอกไก่ ป๊าดไก่ออกไข่แล้ว ว้าว ขอหน่อยก็แล้วกันนะครับ
โอ้ยมาเอาเลย พวกเราไม่หวงหรอก แต่ว่าเอาเจ้าไอหมูบ้านี่ออกไปทีมันเคียงฉันมากเหลือเกิน
โอ้โหบ่นบ่นมีบ่น อุ้ยอุ้ยมันจะออก
อย่าให้เปิดนะ ถ้าแกเผลอที่ไรฉันจะออกไปได้เลย
โอ้โหไม่มีทาง เอาเป็นว่าเฮามาทั่วหม้องนี้เรียบร้อยแล้วเฮามาผมสิพาทุกคนไปเบิ่งเรือนผม มันมีเรือนอีกหลังหนึ่งก็คือมันสิอยู่เทิงภูเขา แต่ว่ามันสิเป็นพื้นที่เทิงภูเขานะมันสิหนาวแม่นบ่ล่ะ ผมสิพาไปเบิ่งในขณะที่ฝนตกไปเลย เอาละครับ หลังจากที่เฮาวาร์ปมาอยู่หม้องนี้เป็นที่เรียบร้อยนี่ก็คือบ้านของผมซึ่งตั้งอยู่โดดเดี่ยวเทิงภูเขาแห่งหนึ่งภูเขาแห่งนี้มีความหนาวเป็นอย่างมากเพราะว่ามันอยู่สูงเนาะครับเนาะอยู่สูงกว่าระดับพื้นที่ตาราง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตกซะตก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  เสียงมันตกเอ้ยเอ้ยเอ้ย วาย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 เสียงอะไรโอ้ย การเอาชีวิตรอดนี่บ่เป็นธรรมดา มีภารกิจลุ้นระทึกมากมายฝั่งนี้ก็คือห้องนอนของผมนะครับเนาะนี่ก็คือกล่องเสบียงอาหารที่มีพวกขนมปังแล้วก็เค้กแล้วก็ เนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาประมาณนี้ครับก็มีหลากหลายเลยแต่ว่ากล่องฝั่งตรงข้ามนี่ก็คือ เป็นกล่องทองเนาะครับเนาะเก็บพวกอัญมณีสิมีพวกทองทองแดงทองเหลืองเพชรอิหยังต่างๆมากมายโอ๊ยอุ๊ย อิหยังต่างมากมายเนาะครับเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงอาหารของครัวประมาณนี้ครับ ยามคืนนี่ห้ามออกไปเด็ดขาดอันตรายบักคักเดี๋ยวอันนี้บ่ทันยามคืน แต่ว่าเท่าที่ผมเบิ่งแล้วภาพตรงเนี้ยมันสิเป็นแบบบรรยากาศแบบคริสต์มาสไปเลยเนาะเดี๋ยวผมสิสร้างต้นสนที่นี่อยู่ รอให้ถึงวันปีใหม่ก่อน ฝั่งตรงนี้ก็สิเป็นฝั่งพู้นก็สิเป็น เมืองว่าเมืองเนาะเป็นพื้นที่โล่งสีเขียวคือเก่า เอาล่ะฮะหลังจากที่เรามาสำรวจเอ้ยปิดประตูเรือนก่อนเดี๋ยวหาตัวอิหยังเข้าไป อันตรายบักคักตัวนี้ ลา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 โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้า อื้อ ลืมเบิงมันบ่เห็นหุงอุ้ยเราทิตาไปได้ไม่กี่นาทีก็โผล่มาตรงนี้เอาล่ะบ่ได้โผล่ดอกห้อยางมาเอง ลุง ลุงได้ยินเสียงเหมือนผมได้ยินไหม ลุง นั่นไงลุงได้ยินไหม ลุง
โอ้ยลุงได้ยินเต็มสองหูเลย ลุงคิดว่าหนูน่ะ ควรจะแอบนะ ลุงว่ามันน่าจะเกิดอาเพศต่อเมืองของหนู
ลุงพูดไปเรื่อยน่ะป่าไม่เป็นสิริมงคลเลยลุงอ่ะ
พูดจริง ได้ยินข่าวไหม เขาว่า ในตัวละครเกมน่าจะมีฮีโร่บายอยู่ลุงลูกต้องระวังนะ